ลองมายากๆสักนิดหนึ่งเอ้ย what the ฮะ ทำไมมันเหมือนมีบล็อกล่องหนปะโอ้ ทำได้ไงอ่ะอย่าถามผมว่าทำได้ไงและอย่าถามด้วยว่าทำยังไง <laughs> ทำไม่เป็นคือแบบมันมั่วเองอ่ะ <laughs> ตกหงายหลัง หงายหลัง ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งอันในคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นแบบกระโดดสายรุ้งยามค่ำคืนนะฮะซึ่ง map เห็นป่ะฮะเป็น map ปูชีนด้วยมีความน่ารักนะฮะซึ่งคนทำ map ฮะก็มีชื่อว่าไอเดียฮะ user ID ตามนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยฮะและที่สำคัญฮะ map นี้เนี่ยฮะเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยฮะดังนั้นฮะเราจะเป็นกลุ่มแรกๆที่เราได้เล่นแบบนี้กันฮะถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยเย่ ถ้าใครยังจำชื่อคนทำแบบนี้ได้เราเคยเล่นแบบของคนที่ชื่อไอเดียไปแล้วรอบนึงนะฮะก็จะเป็นแบบที่ค่อนข้างฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวใช่ไหมฮะอันนี้ก็ฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวเช่นกันดูเห็นปะฮะเริ่มมาก็สายรุ้งเลยคนไทยชอบสายรุ้งฮะสายรุ้งมีความสวยงามเรามาอ่านป้ายซะหน่อยละกัน สวัสดี <coughs> คนทำแบบเป็นผู้หญิงใช่ไหมสวัสดีโอ้โหเสียงน่าเกลียดมากเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอเถอะฮะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map parkour ขอบคุณที่เลือก map ของเรา อย่าลืมคอมเมนต์ให้เราด้วยนะมาโหลด map กันเยอะๆนะอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำแบบต่อไปด้วยขอให้สนุกนะนั่นแหละครับเขาเป็นผู้หญิงแต่ผมเสียงทุเรศมากเลย <laughs> โอเคครับก็เริ่มต้นฮะเราก็จะโอเคครับกด save นิดนึงนะฮะNyan Cat น่ารักอ๋อ Nyan Cat เต็มไปหมดเลย let's go โอเคครับเราไปเริ่มกันต่อเลยแล้วกันก็อันนี้โอเคฮะคนทำ map ก็เริ่มต้นฮะอันนี้มันเป็นก้อนอย่าไปเหยียบมันอย่าไปเหยียบมันแน่นั่นแหละฮะคือมันจะเป็นแบบก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเหยียบได้นิดนึงแล้วบล็อกมันก็จะหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคครับเราก็มาเริ่มที่ What? เอางี้เลยเหรอ <laughs> มันเป็น curse อะไรที่ต้องแบบตายมันต้องตกตายรอบแรกๆทุกทีเลยโอเคครับเราก็ด่านแรกไปกันอย่างง่ายดายไอ้เจ้าบล็อกอันนี้อย่างที่บอกเราเหยียบได้นิดเดียวแล้วบล็อกมันจะแตะเข้าใจไหมฮะดังนั้นฮะอย่าไปเหยียบมัน โอเคซึ่งเขาบอกว่าแบบนี้นะฮะใช้เวลาทำนานมากด้วยเช่นกันฮะฟังปากนะฮะใช้เวลาทำนานมากก็ไม่แปลกใจฮะดูสภาพสายรุ้งสิฮะ เขาต้องมานั่งเลือกสีแล้วก็แบบใช้ปืนอ่ะยิงปิ้ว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 แบบพ่นสีไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เป็นแบบที่มีความสวยงามฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวโอเคผมพูดมาแล้วกี่ครั้งไม่รู้เราจะกระโดดกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันคนทำแบบเขาบอกว่ามีกี่ด่านนะ60ด่านใช่ไหมฮะเรามาดูกันซิว่ามันจะมีอะไรเกรียนๆหรือเปล่า <laughs> จะมีอะไรน่ารักหรือจะมีอะไรกวนๆหรือเปล่าเราต้องมารอดูคนทำแมปเขาช่วงแรกๆอย่างที่บอกฮะมันก็จะง่ายๆแมปไม่ใช่มีแค่นี้นะพอเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะมีให้กระโดดต่อฮะนี่ไงพอเราแอบดู minimap เห็นปะ มีด่านกระโดดต่อไปด้วยดังนั้นฮะแบบนี้น่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานอยู่พอสมควรและผมแนะนำฮะแบบนี้ควรจะเล่นกับเพื่อนฮะเพราะมันมีความสวยงามอะไร โอ้นั่นแหละฮะแบบนี้ฮะควรจะเล่นกับเพื่อนเพราะมันไม่ยากเข้าใจไหมฮะก็เล่นแบบเพื่อนๆอะไรครับเนี่ย <laughs> ทำไมมันต้องตกตายที่เดิมตลอดเลย what the mail แล้วตกเยอะกว่าเดิมด้วยนะประเด็นโอ้โหเอามีรูด้วยเอาโอเคอ่ะเริ่มใหม่เลยไหมเนี่ยเอา ขอบคุณครับ <laughs> จบกันหมดกันเลยเดี๋ยวขอกระโดดไปที่เดิมแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิวฮะ โอเคฮะเราก็มาถึงด่านที่9เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วผมเพิ่งรู้ว่าเกม Mini World เนี่ยเราสามารถเอาสีพ่นบล็อกอันนี้ได้ด้วยคือแบบเฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอปกติไอ้เจ้าบล็อกอันนี้เนี่ยมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมถ้าเกิดเราเจอบล็อกอันนี้ในเอาชีวิตรอดอ่ะมันจะเป็นสีขาวแต่ว่าอันเนี้ยสามารถพ่นสีได้ด้วยเหรอ จริงเหรอ โอ้เล่นไหมครับเอ้ยเล่น Mini World มาตั้งนานผมก็เพิ่งรู้แล้วเนี่ย เอาเถอะนะบางครั้งอาจจะแบบพูดผิดบ้างนิดๆหน่อยๆเข้าใจไหมเกม Mini World เกม Minecraft เพราะมันก็เป็นเกมเหลี่ยมๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยโอเคด่านที่10นี่ฮะเทคนิคตรงนี้ฮะวิ่งซัดกลางไปเลยครับเจ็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 บแน่เห็นป่ะฮะวิ่งตรงกลางไปเลยฮะเราจะรอดใช่ไหมรอดไหมรอดไหมผมนี่ก็สนวิ่งตรงกลาง <laughs> มันคือทางออกแห่งความชั่วร้ายนะมันคือวิถีแห่งความขี้โกงนั่นแหละครับโอเคครับเราก็วิ่งต่อไปใกล้ถึงข้างบนแล้วใช่ไหมอีกนิดเดียวอันนี้คือคำชมนะฮะนี่คือความพิเศษของเกม Mini World ฮะเพราะว่าสีของบล็อกเนี่ยฮะมันเยอะกว่าเกม Minecraft เยอะมากคือสามารถเลือกสีได้แบบแนวนี้แนวนี้คือแบบมันมีสีแบบแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอะไรอย่างเงี้ยอย่างเกม Minecraft อย่างเงี้ยมีกี่สีมีอยู่16สีใช่ปะนั่นแหละฮะแต่เกม Mini World เนี่ยโอ้เอาเลยฮะอยากจะเอาสีไหนอะใช่ไหมเยอะมากแล้วเราก็มาถึงข้างบนตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้มีความสวยงามว่าไปแล้วเนี่ยทำไมคนทำแบบเขาไม่เปิดร้านค้าเนาะใช่ไหมคือคนทำแบบเขาไม่มีร้านค้าหรอหรือเขามีแต่ผมเปิดไม่เป็นเนี่ยคนทำแบบเขาไม่เปิดร้านค้าเอาจริงคือแบบอย่างเงี้ยมันค่อนข้างสวยงามนะคือเขาใช้เวลาสร้างนานมากเขาควรเปิดร้านค้าเอาจริงๆผมอยากจะสนับสนุนคนทำแบบมากเลยดังนั้นคุณเดียอย่าไปลืมเปิดร้านค้ากันนะฮะโอเคครับเราไปกันต่อได้เลยฮะก็มันสวยงามอ่ะใช่ปะมันสบายลูกตามากเลยนะเนี่ยเล่นแบบเนี้ยใช่ปะ ผมไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมคนดูถึงชอบสายรุ้งผมยังชอบสายรุ้งเลยมันสวยงามแต่มันอาจจะแปลกๆนิดนึงคือสายรุ้งเนี่ยมันจะต้องอยู่กลางวันใช่ไหมแต่อันนี้เป็นสายรุ้งยามค่ำคืนก็แบบมันก็ให้อีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกันนะฮะและอีกหนึ่งอย่างเลยนะแบบนี้เนี่ยฮะคนสร้างแมปเขาสร้างได้ดีเพราะอะไรฮะคือแสงสว่างนั่นเองฮะปกติเนี่ยแมปที่สร้างยามค่ำคืนแบบนี้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความมืดเข้าใจไหมฮะแต่อันนี้เนี่ยฮะเขาให้แสงสว่างได้แบบดีมากเลยอ่ะมันไม่มืดเลยนะมันให้แบบมันกำลังโอเคอ่ะมันช่างแบบโรแมนติก โอเคครับด่านที่22แล้วมีทั้งหมด60ด่านใช่ไหมอีกยาวไกล <laughs> ผมเพิ่งสังเกตด้านขวาเนี่ยมันจะกระโดดง่ายใช่ไหมฮะส่วนด้านซ้ายตรงนี้มันจะกระโดดยากนิดนึงดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะเล่นยากๆก็ชิดซ้ายเอาไว้ละกันนะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากง่ายๆก็ชิดขวาใช่ไหมเกี่ยวไหมใช่เนี่ยมันกระโดดง่ายกว่าเนี่ยเห็นป่ะระยะมันใกล้ใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยระยะมันไกลก็อยากจะตื่นเต้นก็ไปด้านซ้ายฮะแต่ผมคิดว่าผมไม่ถึงแน่เลย <laughs> ไม่ถึงโอเคครับงั้นเราก็ไปที่มันง่ายๆแล้วกันโอ้โหมันจะไปถึงได้ยังไงมันกี่บล็อกอะหรือเราต้อง double jump ปะเราต้อง double jump ใช่ไหม ว้าว โอเคครับ double jump ก็ยังลำบากงั้นผมขออนุญาตไปแบบง่ายๆแล้วกันนะ <laughs> ใครอยากจะยากๆเชิญโอเค save ครับด่านที่24อ่ะลองมายากๆสักนิดหนึ่งเอ้ย what the ฮะ ทำไมมันเหมือนมีบล็อกล่องหนปะคนทำ map เขาทำอะไรอีกแล้วปะเนี่ย คนทำ map เกรียนปะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> เขาไม่ได้เกรียนนะผมนี่ซื่อบื้อเอง <laughs> เอาทำไมอ่ะมันมีอะไรอ่ะเดี๋ยวเนี่ยพอตรงเนี้ยเรายืนบล็อกลอยได้อ๋อเราลอยได้อ๋อ เป็นความรู้ใหม่โอเคครับเราก็มาตรงนี้โอเคครับเย่เย่เย่อันแน่โอเคครับเราก็ผ่านด่านยากๆมาแล้วได้โอเค ผ่านยากๆ ผ่านด่านยากๆกันเลยไอ้ นี่ผมเอาอ่ะไม่ตายด้วยอ่ะโอเคสวยเงียบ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 มันต้องทำยังไงอ่ะ ทำไงอ่ะอย่างนี้เหรอ เราไปง่ายๆแล้วกันนะอันนี้เราปล่อยให้คนเทพๆเขาเล่นกันไปแล้วกันผมว่าสร้างแบบนี้ก็ดีนะคือมีง่ายกับยากใช่ไหมฮะอย่างบางคนเนี่ยกระโดดเก่งเขาก็จะแบบโอ้โหแบบอะไรเนี่ยง่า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 ยส่วนใครที่เล่นผ่านมือถือโอ้ยยากยากยากนั่นแหละฮะให้เขาเลือกเอาเองเลยว่าอยากจะเล่นง่ายหรือเล่นยากเนี่ยบางครั้งมันก็แบบอยากจะตื่นเต้นกับชีวิตอ่ะเราก็เล่นแบบยากๆไป save ฮะโอ้ยด่านที่27แล้วอย่างรวดเร็วไปแล้วครับตายแล้วครับไม่ถึง <laughs> แอกผมยังไม่เข้าใจหลักการ double jump เลยมันทำยังไงเนี่ยคือแบบมันกระโดดยากอยู่อะขออีกรอบนึงนะ1 2 3ชึบชึบเฮ้ยใช่ใช่ใช่ โอ้ ทำได้ไงอะอย่าถามผมว่าทำได้ไงและอย่าถามด้วยว่าทำยังไง <laughs> ทำไม่เป็นคือแบบมันมั่วเองอะ <laughs> ตกหงายหลัง หงายหลังเรามาง่ายๆแล้วกันนะครับเพราะว่ารู้สึกจะหงุดหงิดกับชีวิตดีครับ save โอเคครับด่านที่28ด่าน28ไม่ยากใช่ไหมเปิดประตูก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูพ่อใครมา เอ้ยได้อยู่เอ็นแน่ อันแน่อันแน่ให้ยาอ่ะถ้าง่ายๆทำไงขึ้นบันไดจบไหมจบใช่ไหมอันนี้ของเราก็จะแบบเทพนิดนึงเราก็จะเปิดประตูนะฮะก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูพ่อใครมาก็อยู่สบายแล้วทำไมก็ดาวราปลาปะเปี่ยมหัวใจแตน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  ก๊อกก๊อกก๊อก ทำไมมันผ่านยากเย็นจริงเลยอ่ะคือถามว่ากระโดดยากๆมันสนุกไหมมันก็สนุกอะแหละแต่คือแบบทำไมมันไม่ผ่าน ทำไมเนี่ย อาจจะแมว งั้นเราก็จะไปกระโดดง่ายๆแล้วกันนะฮะโอเคครับเราก็มาด้านง่ายๆแล้วกันคือถ้าเรากระโดดยากๆไม่ผ่านเราก็มาง่ายๆนั่นแหละฮะคือแมปที่ดี save แต่ที่30แล้วมีทั้งหมด60ด่านใช่ไหมเรามาถึงครึ่งทางแล้วนี่ตัวแมวอะไรเนี่ยมันคืออะไรหนูแฮมสเตอร์เหรอไม่ใช่แฮมทาโร่แน่นอน <laughs> มันคืออะไรมันคือหนูหรือกระต่าย มันคือกระต่ายมันคือกระต่ายฮะแววฉันลอยได้ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอ what อ๋อโอเค ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศ
ไปไหนต่อฮะ เอ๊ะไหนอ๋อโอเคครับมาตรงนี้
เซฟ
อันนี้น่าจะมีบล็อกลอยได้อยู่มั้งโอเคครับเราก็จะแวบ <laughs> มันไม่มีบล็อกลอยโอ้โหตกลงไปแบบน่าเศร้าเหลือเกินก็นึกว่ามันมีบล็อกลอยเข้าใจป่ะอย่างปกติอันเนี้ยมันก็จะชอบแบบเอาอะไรไว้ใต้พรมใช่ไหมแล้วพอเหยียบปุ๊บลอยได้อันนี้คือไม่มี ปะโถเอ้ยโอเคครับทำไงเนี่ยอ่ะเราก็วิ่งไปยึบยาย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยยาย เราก็ไปแบบง่ายๆแล้วกันนะฮะดูจากสภาพแล้วเหมือนจะไม่ผ่านเราก็จะมาวิถีคน slow life easy life กันแบบนี้แหละฮะง่ายดีเนาะขอบคุณฮะ <laughs> มันไม่ผ่านมันทำได้ยังไงเนี่ยเอาอีกแล้วด่านน้ำแข็งใช่ไหมน่าจะต้องใช้ความลื่นในการกระโดดซึ่งผมกระโดดไม่เป็น มันต้องลื่น
ไม่ไป
นั่นแหละผมกระโดดแบบลื่นๆไม่เป็นอ่ะเข้าใจไหมทำไงอ่ะทำยังไงมันถึงจะลื่น <laughs> มันไม่ลื่นเลยอ่ะงั้นเราก็มาแบบง่ายๆแล้วกันฮะยิ่งกระโดดยิ่งสงสารตัวเองมันทำยังไงก็ไม่รู้โอเคครับ save ครับด่านที่23ด่านที่33ครับ23ตรงไหนแล้วโอเคครับไออันนี้พอลุ้นอยู่คุยกันได้อันนี้โอเค อันนี้คุยกันได้ไหมอันนี้คุยกัน <laughs> โอ้ มันช่างซิ่งซะเหลือเกินโอเคครับอีกรอบหนึ่งนะฮะ ยืดนั่นแน่โอเคครับ save ด่านที่35มันยากตรงไหนอ่ะอ้าว ด่านนี้ มันไม่ใช่ประตูงั้นเหรอ มันไม่ใช่ประตูมันคือประตูแต่ว่ามันเปิดไม่ได้ แต่อันนี้มันคือประตูเปิดได้โอเค แล้วเราต้องทำยังไงเราจะต้อง double jump ใช่ไหมโอ้แม่เจ้าอู้ทำได้ไงเนี่ยโอเคครับเราก็ double jump โอเคแล้วทำไมผมต้องทำเสียงอย่างนี้เธอเป็นเฮจิอย่างนั้นเหรอ โคนันเฮจิทำไมเธอต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย <laughs> โอเคความซวยมาเยือนผมไต่กำแพงบิดโวไม่เป็นอ่ะทำไมเขาทำกันได้แต่ทำไมเราทำไม่ได้อ่ะผม double jump ได้แค่แบบเนี้ยงึบเย็บ ได้แค่คัด ได้แค่เนี้ย คือชาวบ้านเขาแบบเคยเห็นนะเขากระโดดไต่เป็นลิงจุ๊บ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 ขึ้นไปได้เลยคือแบบเฮ้ยทำได้ไงอ๋อแต่เราเนี่ยไม่ได้นะฮะเราเป็นแมวที่เราไต่กำแพงไม่เป็นเข้าใจไหมฮะดังนั้นฮะเราก็จะ เป็นแมวที่ขึ้นบันไดแทนแล้วกันแล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งด่านฮะ save ฮะด่านที่37อันน่าสายรุ้งมีความสวยงามแวบอันนี้มันจะเป็นเห็ดจากต่างดาวนะฮะสมัยก่อนสามารถเอาได้แต่ว่าตอนนี้เอาไม่ได้แล้วเสียดายเฮ้ เฮ้ เขาใส่มาทำไม ฉันจะพาเธอลอยล่องไปในอวกาศจะมีแต่เธอ แอก มีแต่เธอแอกมีแต่เธอแอกมีแต่เธอ save โอเคช่วงเวลานี้สนุกครับวิ่งไปเลยปิ้ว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 คือไอ้คนที่ผ่านแรกๆอ่ะไม่มีปัญหาแต่ไอ้คนที่มาหลังๆอ่ะจะลำบากนิดนึง save ด่านที่40ทำไงครับอ่ะสายลุงอ่ะซึกแซกอ่ะวนไปฮะวนไปแล้วดูสภาพพื้นกับกำแพงดิคิดสภาพนะเขาจะต้องมานั่งแบบ paint สีทีละบล็อกอ่ะปอก ปอก ปอกปอกไม่แปลกใจว่าทำไมแบบนี้ใช้เวลาสร้างนานมากโอเค เสร็จไปอีกหนึ่งด่านครับด่านที่41มันมีทั้งหมด60ด่านก็โอเคเหลืออีกนิดเดียวฮะแหมมันช่างเล่นเพลินซะเหลือเกินแล้วเราก็ <laughs> น่าสงสารเหลือเกินนั่นแหละฮะไปลากเพื่อนมาทรมานกับแมปนี้ได้ฮะแมปนี้ไม่ได้เล่นยากเล่นง่ายๆลากเพื่อนมาหัวเราะเล่นๆเนี่ยบอกเพื่อนเนี่ยเธอเล่นด้านซ้ายไปเดี๋ยวเราเล่นด้านขวาเข้าใจป่ะแข่งกันแข่งกันเนี่ยด้านซ้ายอ่ะด้านซ้ายง่ายนะด้านซ้ายง่ายง่ายนะเดี๋ยวเรากระโดดด้านขวาเองแค่หลอกให้เพื่อนกระโดดด้านซ้ายไป <laughs> ส่วนเรากระโดดด้านขวาง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยฮะนิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ยเธอก็กระโดดด้านซ้ายไปดิด้านซ้ายกระโดดง่ายนะ <laughs> เพื่อนก็แบบมันง่ายแมวตรงไหนเนี่ยฮะเนี่ยด้านซ้ายง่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 าย แมวเหอะจริงๆนะเธอด้านซ้ายกระโดดง่ายมากง่ายมากง่ายง่ายก็แมวแล้วนะฮะโอเคครับเราไปด้านขวาดีกว่าด่านที่44ฮะโอเคครับเราก็จะมากระโดดอย่างนี้ โอเค อันนี้มันเป็นกำแพงอะไรนะไม่ใช่กำแพงดิเขาเรียกอะไรนะ เหมือนที่กั้นของจีนอ่ะญี่ปุ่นจีนนั่นแหละฮะก็มันก็มีความสวยงามดีใน Mini World เอาชีวิตรอดผมก็สามารถทำกำแพงอันนี้ได้นะ สามารถใช้ในการตกแต่งห้องได้ดีเหมือนกันแหละฮะฮะ ไม่มีอะไรฮะตกใจเฉยฮะตกใจแต่ชมความสวยงามของกำแพงเป็นไงล่ะฮะสวยงามมากๆฮะตกตายกันเลยทีเดียวโอเค เยี่ยมเทปด่านที่45ผมคิดว่าเราจะไปรอดไหมเนี่ยมาดูกันครับว่าจะรอดไหมฮึบ ฮึบ โอเคเราก็จะไปด้านขวาเหมือนเดิมด้านขวาง่ายๆไปก่อนละกันฮะรู้สึกว่าเราจะตายกันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเห็นคลิปสั้นๆแบบนี้นี่ก็ตายไปหลายช็อตนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบกระโดดเก่งอะไรนะตัดออก <laughs> ตายเยอะตายเยอะมากอ่ะด่าน46อ่ะเราให้โอกาสด้านซ้ายอีกสักนิดนึงแล้วกันนะมันใส่สีได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้มหัศจรรย์ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เรา แวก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 คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกันคือเรื่องมหัศจรรย์เสพที่ฉันนั้นรักเธอคือเรื่องมหัศจรรย์ <laughs> ที่สุด ก็นั่นแหละครับถ้าเรากระโดดด้านซ้ายไม่ได้เราก็ไปกระโดดด้านขวาฮะก็ลองกระโดดด้านซ้ายสักนิดนึงแล้วกันฮะเป็นแบบสีสันชีวิตอย่างงี้ไงว่าแบบเราสามารถกระโดดได้หรือเปล่าแต่ดูจากสภาพ เรายังไม่ทันจะกระโดดเลยฮะแล้วเราก็ตกไปแล้วนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับตบมือให้ตัวเองนิดนึง มันเป็นสิ่งที่ควรจะดีใจไหมเนี่ยฮะโอเคครับก็มาด้านนี้เหมือนเดิมขี้เกียจแล้วอย่างแบบอันนี้ก็ดีหน่อยนะคือแบบช่วงแรกๆมันก็ง่ายใช่ไหมแล้วก็มียากสลับกันไปอะไรเงี้ยแต่บาง map เนี่ยช่วงแรกๆง่ายง่ายช่วงหลังๆคือแบบอะไรเนี่ย นั่นแหละฮะช่วงหลังๆนี่คือแบบไม่อยากจะเล่นเลยแต่อันนี้คือมีง่ายมียากสลับกันไปก็ถือว่าโอเคแล้วนี่อะไรเนี่ยฮะ มันคืออะไรมันคือหัวใจใช่ไหม มันคืออะไร มันคืออะไรอ๋อมันไม่ใช่หัวใจมันคืออุ้มเท้าแมวนะอุ้มตีนแมว อุ้มเท้าแมว cat paw อ่ะภาษาไทยคืออะไรอุ้มเท้าแมว ใช่ไหมนั่นแหละอุ้มเท้าแมวมันนุ่มดีอะไรเงี้ยฮะแมวน่ารักนะฮะ แต่อย่าไปจับแมวมั่วซั่วนะเดี๋ยวแมวข่วนหน้าเอาหน้าแหกไม่เอานะ <laughs> โอเคแต่แมวมันน่ารักนะฮะท้องแมวก็เหมือนกันถ้าเกิดใครที่เลี้ยงแมวนะแล้วมีโอกาสได้จ้วงพุงแมวนะบอกเลยฮะพุงแมวนุ่มนุ่มแต่อย่าไปจ้วงเล่นนะข่วนจริงๆนะบอกไว้ก่อนเพราะว่าพุงแมวเนี่ยเป็นส่วนที่แมวสงวนมากที่สุดเข้าใจป่ะนั่นแหละฮะพุงแมวนุ่มมากอ๋อ <laughs> ไอ้ปูชีนด้วยน่ารักเหลือเกินอ๋อ นั่นแหละฮะคือแบบถามว่าแมวน่ารักไหมน่ารักแต่อย่าไปจับมั่วซั่วนะเดี๋ยวแมวข่วนนะ แมวข่วนแมวกัดทีก็ฉีดยากันสนุกแล้วโอเคครับด่านที่52อย่างรวดเร็วเลยอ๋อเนาะอันนี้อะไรหัวใจนี่ต้องปรับมุมมองนะเนี่ยฮะงั้นเราจะมองไม่เห็นสิ่งที่เขาสร้างฮะมันคือหัวใจโอเคฮะ save ช่วงหลังๆนี่มันจะเป็นด่านที่แบบ special มาก สิ่งก่อสร้างสายรุ้งอ่ะ53คืออะไรฮะมันคือผีเสื้อใช่ไหมใช่ไหมมันคือผีเสื้อปะ อาจจะเป็นผีเสื้อแหละฮะช่วยมองให้มันเป็นผีเสื้อหน่อยแล้วกันฮะ <laughs> จะพยายามและด่านที่54มันคือ แมวอะไรมันก็คือแมวไงใช่ <laughs> ด่านนี้มันคือแมวอะไรมันคือแมวมันคือแมวสายรุ้งอ่ะมองให้เป็นแมวสายรุ้งนิดนึงฮะมันคือแมวแต่ว่าเป็นแมวสายรุ้ง save ฮะโอเคครับเหลืออีกแค่เพียง5ด่านนะอันนี้เป็นตัวอะไรฮะ นั่นเด้ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้จริงๆครับก็ขออนุญาตข้ามแล้วกันฮะไอ้ที่ข้ามไม่ใช่ว่าไม่สวยฮะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันคือตัวแมวอะไรนะฮะหรือมันคือขนมเค้ก มั้งด่านที่56ฮะมันคือลูกอมโอเคแน่นอนฮะบนโต๊ะผมก็มีลูกอมเยอะใช่ไหมฮะนี่ครับก่อนนั้นเนี่ยลูกอมมีนิดเดียวใช่ไหมตอนนี้ผมซื้อมาเป็นห่อเลยแวบ <laughs> โอเคมันเป็นลูกอมคอลเลตสีเขียวมันอาจจะทะลุช่างมันเถอะฮะนั่นแหละฮะลูกอมเยอะมากนะฮะไหนดูสิฮะมีอะไรอ่ะ Fisherman's Friend นั่นแหละฮะเหมือนเดิมฮะลูกอมเยอะมากนี่ก็ลูกอมนะฮะแล้วก็บางครั้งเวลาอัดคลิปเยอะๆพูดมาก มี ยาแก้เจ็บคอ <laughs> มียาแก้เจ็บคอด้วยคามิโลแซนว่าไปว่ามาเสียงหายฉีดแป๊บ ลงคอ ก็หอมดีฮะ ก็หอมดี เราเล่นกันต่อเลยแล้วกัน ต่อ อย่าฉีดลงคอเข้าใจไหมคือมันก็ฉีดลงคอได้แหละแต่ว่า คือพอพูดเยอะไงแล้วมิ้นมันหอมนะ มิ้นหอมมากเลยนะน้ำตาไหลแล้ว แต่มันก็อร่อยดีนะฮะแต่นั่นแหละพอฉีดเสร็จอะอย่าพูดมากโอเคอันนี้ชัดเจนแล้วฉีดเสร็จอยู่เงียบๆสักแป๊บหนึ่งนะถ้าพูดมากแล้วมันจะเย็นคอโอเคครับ นี่คือ Among Us ใช่ไหมเออนั่นแหละฮะมันคือ Among Us เย้ด่านที่58ใกล้จะจบแล้วเอ้ยเขียนว่าอะไรเขียนว่าอะไร R A อะไรเนี่ย R A I R A I R N N อะไร N B R A I N B O W Rainbow อ๋อโอเคครับสายรุ้งกว่าจะอ่านออกแทบตายโอเคครับก็เป็นแบบสายรุ้งนะฮะแล้วก็ด่านที่59อ่ะยังไม่จบนะเนี่ย P A แพป <laughs> อ่านได้น่าเกลียดมากเลยเขาคงไม่ได้เขียนแบบนั้นหรอกมั้งเขียนว่าอะไร P A R อ๋อ Rainbow Parkour oh no Rainbow Parkour ไงเอ้ยโอเคก็ตามชื่อ map นั่นแหละฮะกระโดดสายรุ้งซึ่งเราก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วเย้ยังไม่จบหรอฮะเอาด่านที่อะไรเนี่ย let's go โอเค เล่นจบแล้วเหรอเร็วเหมือนกันนะเนี่ยไว้ว่างๆจะสร้างแบบมาให้เล่นอีกนะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะไปเก็บดาวกันเลย เย้โอเคครับก็ถือว่าเป็นแบบที่ค่อนข้างมีความสวยงามฮะดังนั้นฮะเราก็จะผ่านด่านกันเลยโอ้ยหนู เย้ อ่าฮะอ่าฮะ เราไปให้คะแนนกำลังใจคนทำแมปกันสักนิดนึงแล้วกันฮะเรากดเล่นอีกครั้งใช่ไหมฮะแล้วเราก็กดออกปิ้วปิ้วไปวิจารณ์ให้คะแนนแมปมีความสวยงามมากเลยครับน่าจะสร้าง นานน่าดูเป็นกำลังใจให้นางงับ แงบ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 โอเคครับไม่รู้นะแต่ผมชอบเขียนเนี่ยแบบนี้มากเลยเนี่ยเครื่องหมายน้อยกว่าแล้วก็เครื่องหมายตัวหนอนแล้วก็น้อยกว่าแป๊บนึงนะมากกว่าน้อยกว่าอย่างเงี้ยคือแบบมันดูน่ารักอ่ะอ๋อ นั่นแหละฮะเป็นกำลังใจให้คนทำแบบฮะคอมเมนต์ทุกครั้งให้คะแนนคอมเมนต์เย่จบไปกับอีกหนึ่งด่านแบบ parkour กระโดดสายรุ้งยามค่ำคืนนะฮะอย่างที่บอกฮะแบบนี้ฮะสร้างโดยคนที่ชื่อไอเดียฮะ user ID ตามนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยแล้วก็แนะนำให้เล่นกับเพื่อนด้วยเช่นกันฮะแต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกล่าวไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะไปถ้าชอบคลิป Mini World อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย